สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ เปิดภาพออกมาก็มาเบิ่งเด้อ มื้อนี้ผู้สาวลาว พ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อจ้า
ตู้ตุย
เลย สบายดีเนาะ เบิดสุขุสู่คน เตรียมตัวสิพากันไปไสเด้ สาวๆ เฮานี่
ไป
โดย
สิพาไปเนาะ ใช่
โดยเนาะ สิมาถามสาวๆ แต่ละคนว่า
บุญออกพรรษาบ่
สิมีอันงบเท่าใดมื้อนี้เนาะ ว่าสิได้หยังกินมื้อนี้ แล้วก็สิซื้อหยังให้กินเนาะ โอเค จะว่าหยังเมื่อกี้นี่
ข่อยว่าถามเจ้าว่ามีงบเท่าใดข่อย
อ้าว ข่อยว่านับหัวได้นี่ มีจักหัวมื้อนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หัว
เอ้า เก็บค่ารถเด้ หัวละ 200 เอ้า 200 กะ
เปลี่ยนใจว่านอนอยู่
เจ้าให้นี่ก็ได้ 200 กีบได้
200 กีบบ่
ข่อย 500 ได้ไหม
เอา 200 บาทก็พอ บ่เอาหรอก 500 นะ เงินเดียวพอ งบจำนี้แหละเนาะ
500 พัน
เอา สาวทองมีงบเท่าใดมื้อนี้ไปดินบุญช่วงเฮือนั่น
ข่อยนะ
โดย
มี ข่อยไปกินนำเจ้า
เอา บ่เลย ข่อยนอนอยู่เฮือนไปจังอันนี้
เจ้านอนข่อยก็นอน
อันนั้นเราจะพายไปนะ
แม่น
กินใหญ่ๆ หั่นนะ
เพิ่นลูกข่อยได้
เพิ่นลูกว่าลูกเจ้าบ่ได้ไปนำ บ่แม่นบ่
เตรียมไปนำ ข่อยเตรียมบ่ได้จกออก
เพิ่นเจ้าไปไปจัก
เออ เพิ่นข่อยแหละ เอ้ยนี่เด้ มีงบเท่าใดหาแม่ให้มาอยู่บ่ หรือว่าแม่นอนนา
เจ้ามาเดี๋ยวนี้เขาเจ้ามาดี
อ้าย เจ้ามันกี่
ลูกข่อยเด้
จุ๊บป้าพู้นน่ะ ทางอ้ายทิศเพิ่น
ขี่รถน้อง
สบายดีล่ะ โดย ผู้ทางหน้าบ้านก็ยังมีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ได้เบิดส่ำนี้เนาะ ผู้
น้องพาขี่รถน้องไผเนาะ น้องพา
น้องพา เลือกแล้วเนาะ
มึงเด้อพาเด้อ
อ๋อ ประตูขี่รถเอาคำขึ้นมาจักบ่
จักแล้ว
อ๋อ มื้อนี้เอาคำเพิ่นสิขับรถพาสาวๆ ไปเที่ยวมื้อนี้เนาะ แยกโตกันเด้อ เฮาจะเอารถไปสองคันมื้อนี้ โดยหลังจากมาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเมื่อยๆ เนาะ ทางบ่าวเตียงเพิ่นก็สิพาไปเที่ยวบุญช่วงเฮือออกพรรษา ไปลอยกระทง
ไปพุ่นน่ะ
ลอยอ่องลองไปเลยมื้อนี้ เออ สิไปนำพุ่นบ่
เอาเพิ่นนี่นะ ข่อยไปนำเจ้าได้เห็นกระเป๋าเจ้าใหญ่
เอ้า คือว่าไปนี่ไปนี่ว่ากี้นี่ อ๋อ เลย ถ้าเงินได้แม่มาแต่นา แม่ให้เงินเท่าใดไปดินบุญช่วงเฮือน่ะ
มาเนี่ย
ลอยกระทง ลอยกระทง จุบบ่กระทงแพงได้ปีนี้นะ ได้ จุบอยู่บ่
ได้ปี
โดย เอาลองดู
ข่อยบ่ลอยแล้วข่อย
แพงข่อยก็ได้
แพงได้นิดหน่อยหนึ่งกะเนาะ 50-60 ผู้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาลองดูฮะ
ไม่ขวบนี่นะ
ป้า ปลาแดกได้เท่าไหร่เด้นี่ 600,000 บ่ 150,000 บ่
600,000 ปลาย
แรกได้นะไป 650,000
บ่ไพ่ โอ้ ไพ่แรกบ่ได้ฮอดขนาดนั้น
อะไรก็ได้นะ
เจ้าว่าค่ารถ
อ๋อ
600,000 ถ้วนก็ได้
เจ้าว่าค่ารถ 200 ก็ให้เจ้า 1,000 ก็ได้
บ่ เปลี่ยนเอาใบสีแดงได้บ่
สีแดงใบ 500 เห็นบ่
บ่แล้ว แดงแดงเข้มนะ
เข้มไปเลยเนาะ
โดย ทางเอื้อยพาเด้ ไปหันป้าจ้อยเงินให้เท่าไหร่มื้อนี้
เบิ่งกันเด้อ
โดยหาละ มีแต่ผู้หากระเป๋าเลยพ่อแม่พี่น้องนี่เนาะ
คนเบิ่งดิ
ป้า ผู้สาวลาวนี่เด้อนี่
บ่ต้องมี
ไผโสดแน่นี่ ยกมือนี่ดู ไผ ป้าจ้อยให้เท่าไหร่ป้าจ้อยนี่ เบิ่งเอาเป็นหลักฐานเด้อป้าจ้อยเด้อ ให้เงินน้องหน่อยนี่เด้อ เข้าบงดนตรงดนตรีก็บ่ได้แล้วอันนี้
เราบ่ได้ให้เขาเนาะ
บ่ได้เข้าบ่ จัง
เราย่างซื่อ
โอ้ ให้ย่าง
ให้ไปเล่นแล้วว่ะ
ซื้อขนมมากระตอก <laughs> ขนมมากระตอกก็ถุง 10,000 ถึง 20,000 เนาะ 10 20 ขึ้นไป ตะกี้ถุง 5,000 กีบ
ตอนนั้นแหละเราว่ะ
แม่น ได้อยู่บ่บั้งข้าวหลามจักบั้งเด้เนาะ
ซ้ำถุง 10,000 ตะกี้
แม่น
คือถุง 20,000
ได้อยู่บ่
ดีแล้วเขายังมีคนให้
เจ้าได้มีคนให้ได้บ่
เอ้า ข่อยก็ไปกินนำเจ้าบ่อยู่ เอ้า ก็ข่อยบ่ได้ว่าข่อย
เนาะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวสิเลี้ยงมื้อหนึ่งเด้อนี่ค่ะ เจ้าไปแกงหน่อไม้ให้แขกกินเนาะ
ดีมาก
เอาอันน่ะลูกชิ้นเนาะ จักไม้ดี เอาเลย
อิหยังก็ได้
สิเอาลูกชิ้นได้ให้เนาะ แนวว่าบ่แพงแน่นะ
ถ้าบ่เลี้ยงนี่โอ้ย
จะเห็นอะไร
มื้ออื่นบ่ไปอีกแล้ว
เสียใจเลยว่ะ ข่อยก็โทษน้ำจิกๆ อยู่ จิกๆ อยู่หั่นแล้วข่อยก็ได้ แม่น ไปเกี่ยวอีกมื้อน่ะ เกี่ยวมื้อน่ะ คือสิแล้วหน้าทงน่ะ ยังเหลือแต่นี้
แกงหน่อไม้บักหลายนึง บ่ได้ใส่ตู้เย็นบ่
ใส่ตู้เย็นไปซั่งเพิ่นกินเบิดแล้ว
เอาบ่ดอก
เบิด อ่านเพิ่นกิน
ฝีมือเจ้าบ่ธรรมดา
เพิ่นว่าเพิ่นฝากบอกเจ้าอยู่เบิ่งโลดในคลิปบ่เตียงนะ
หม้อบักใหญ่หนึ่งเลย
เพิ่นตักหั้นสี่ถ้วยเนาะ ตักรอบแรกถ้วยหนึ่ง แล้วตักที่รอบที่สองหั้นสองถ้วย
คนอยู่นะ
แปดคน
มีแต่บ้านนั้นเนาะ
แม่น แปดคน แล้วก็
บ้านใดที่ไปเอาคนมาส่ง
บ้านดง
นะครับ
ทางลงสวรรค์ แล้วก็เราตักเมือบ้านเราแน่น้อยหนึ่ง
อ๋อ แล้วก็ข่อยทั้งแกงทั้งแบบกำลังโมโหโทรศัพท์
โทรศัพท์เพิ่นก็พอโยนถิ่มแล้วข่อยว่า โดดคลิปอะไรก็บ่ได้
แบบเฮาบ่ฮู้อะนะ เฮ็ดบ่เป็นนะ แบบ
ได้แล้วบ่วันนี้นะ
มันก็ได้แหละ แต่ว่ามันก็แบบ โอ้ย กว่าสิได้ก็แกงหน่อไม้ก็สิเปื่อย
บ่แม่นหยัง แม่นแกงหน่อไม้สิเปื่อย มักบวบบ่
บ่ บวบดี แต่ว่าข่อยยังบ่ได้ ข่อยบ่ได้ใส่ ข่อยใส่น้ำหลัง
เฮ้ย ผู้เดียวต้มกระดูกเนาะ
โมโหแบบ โอ้ย สุดยอด
จักบ่โหอะนะ ตำหุ่งแนวมีคนกินไปหดน้ำมอดนั่นแหละ
ไปมอดตอนนั้นตำหุ่ง
มันทันได้กินเนี่ย เงินกำลังสิป้อนลงกินค่ำสองค่ำนี่ได้ กำลัง
ว่าง่าย ตำหุ่งยังบ่ได้กิน หากันกินแต่ลาบซี้นเขาแบบ
พูดละคำพูดอะไรเด้
ก่อนเด้ ยังบ่ได้กิน เอาไปมาเราแล่นไป
ไผกระตนจุดจนจุดช่องไปเราควันกลุ่มกลุ่มขึ้นเด้บัดนี้
ลาบซี้นตำหุ่งเรือเพียบ
เพื่อเราสิมอดได้พอดีรับเมื่อสายโปมจังมอดได้
เบิดเลยบ่ของเรื่องเหลือครึ่งหนึ่ง
ยังเหลือครึ่งหนึ่ง
ดีแล้วบ่ไกลเท่าไหร่
แม่น ข้าวเราปั่นเบิดเลย ถามว่ามีข้าวนำบ่ เราสินั่งไห้นอนไห้อยู่หั่น
ในกองเฟือง
ปลายซานเนาะหั่นเด้ ปลายซานเนาะหั่น ติดกันเลย
เฟืองเราบ่
กองเฟืองเราในโค้งหั่นเด้ ในมีตู้โค้งน่ะ
เฟืองหน้าพี่ได้
บ่แล้ว หน้ามีตู้โค้ง เจ้าเบิ่งนึกว่าเถียงนั่น เถียงมีตู้โค้ง
หน้า
บ่ได้เบิ่งค่ะ
แม่น เอ้ยดีนอนผู้บ่าวได้เอ้ยดี
หน้าแบบ
มาเบิ่งเนาะในแต่ละคนเนาะ นั่งชีสาวๆนะ อีนี่ถึงใช่แบบน้อยใจผู้เว้าไปลอยกระทงน้ำใดนี่นะ <laughs> แน่ๆเด้อแน่ๆเด้อผู้ทางผู้เว้าก็มาสิแซวบาดนี้อ๋อที่โตเก็บแล้วเด้อค่าน้ำมันมื้อนี้ผู้ละ200 200
โอ้เอามาได้เฮ้ย
เฮ้ยไปเลย
เอาว่าผู้200เห็นเขาน่ะ
ไปดิบไปปุ้ยไปเลยบาดนี้
ผู้200
เอา สิขี่รถนี้ว่าไปวันนี้อาทิตย์น่ะ แมงซ้อนเลย
ไอ้ทิศกับบริจาคมีช่างขี่รถน้องนะ
ใช่เลย คนเฮาหายแล้วบ่
คนไหน
กี่คือหลายแท้หมองนี่ <laughs> เมนสิบ่
ก็มีทำนี้
เห็นว่าข่อยตาลายเลยสิเนาะ ไป สาวกำลังสิเตรียมตัวพาไป สิพาน
80 ซื้อโออิซี่สาวอีกนี่ โอ้มาขอบใจเถอะชิ้นที่เอ้ยกิน ว่าให้กัน เอาเท่าไรนี่นะ
พอดีเลย
เอามีทอดได้
เจ็ด
อันนี้ 13
เลยเอา
น้ำมันกินในรถ
14
14แล้วบ่
14
แต่ว่าของมันขึ้น
เออ
ราคาแหละ
4 15ใช่บ่โอเค ใส่ถุงอยู่บ่ฮะ
นี่เกินกินเลย
ใส่ก็ยัง
แกเลยบ่ไปใส่กินกรอบๆแก้วกับไปเสพไปซาวล็อกเลยถุงข่อยออกมาแล้ว
เจ้าเฮ็ดบ่
นี่ใส่สองเลยให้ติ๊บเลยกว่า
เฮ้ย ถ้าอยากกินขนมนะซื้อแต่พี่รถเด้อ
เมนแล้วแพงไหมชื่อแม่หรือชื่อนะ
พี่เอ้ย ถ้าอยากกินขนมซื้ออยู่พี่เด้อลูก
กินรถซิ่ง ให้บิวขี้เมื่อไหร่ก็ผ่ามันทำเนี่ย
กระผักกระผักน้อย
นี่ค่ะเอ้ยดีชื่อยังต่อเอ้ยดีนะสบายดีปะ
เอาอีซี่
ผู้บ่าวสาวมาถ่ายอยู่เนาะ นี่ยังไปออกได้ข่อยสิลอกข้างนั้นได้ข่อยสิออกข้างหลังบ้าน แจเอาแล้ว เอาแม่นี่เจ้าบ่ฝากมานี่บ่
ขอสิไปไว้นะ
ยังสิถือขนมไปกินบ่เนี่ยกะอย่ามันแพงบ่
ความคิดข่อยว่าสิขโมยนะเลยแบบ
โอ้โอ้บ่ได้เด้อกระทุกขโมยเพิ่นมา
นิสัยเก่า
นิสัยเก่านิสัยเดิมบ่มีเปลี่ยน
ตั้งออกจาก สบายเจ้าไว้เดียว
โอ้ยจังแม่นเพิ่นเนาะแม่อ้วนเอ้ย
จะไว้
ไปได้ลูกสาวบ่ได้เอาลูกสาวไปนำมันนี่เนาะพี่น้องมันเมื่อยอุ้มเพิ่นได้กับเพิ่นงอกแงกเนาะไปแต่ต้องไปย่างสะดวกสบายเฮาคนมันหลาย
ว่าเก็บคัดข่อยเกือบลืม
โอ้ทางพระเอกข่อยกำลังแต่งตัวแล้ว
สบายดีบ่ได้แต่งยังดอก
ไป เอ้ยบ่ต้องแต่งก็รอแล้วผัวข่อยนะ ไปเซอะสิออกข้างนั้นบ่ออกข่อยสิดื้ออันรูดประตูลงเลย มาเบิ่งรวมตัวกันเบิ่งดูจักคน นับเบิ่งดูหา
สาดเด้
ฮะ
สาดเด้
สาดบ่ มีบ่สาดเฮา มีแต่แก๊ส
สองคัน
สองคันได้บ่ ลองขึ้นเบิ่งดู จัดเบิ่งดู ไผสิไปคันใดกะ คันใดเอ้ยดิ เอ้า ว่าไปนำผู้บ่าวไป
ขับไปบ่
ไป เอารถประตูมา
ไป ไปแน่ไป
อันทางนั้นมีจักคน ผู้ชาย ผู้ชายไปทางนั้นก็ได้ <laughs> ไปเป็นชายยกมือ เต็มได้บ่
ไปแน่
เออ จักคนนั่นนะคะ
หลายคนอยู่ น้อยนะเขาหมู่กิน
เนาะ
ทางหน้า ไอ้ไปนั่งทางหน้า เอาแม่ตุ๊กตาหน้ารถอยู่เสียสิลาแม่ ไผสิเป็นตุ๊กตาหน้ารถนี่ <laughs> มีได้ทางนี้ก็มีได้พี่นะ ทางนี้อันพยาธิของสาวทอง ทางนี้เสียละลาย
พยาธิมาสั่น ข่อยได้พยาธิเจ้านี่ค่อยข่อย
เจ้าน่ะพยาธิทั้งนั้นเจ้าน่ะ คุณน่ะ เราพายถุงเสื่อมดำน่ะ ไปรอด
เนาะ ตัวเองมี เอ้ย ผู้นั้นผู้นี้อยู่
ว่าข่อยยังขี้คร้านหาซื้อยามาจัดการมัน ไอ้ที่ขี่หลังบ่ฮะ ไอ้ทิดว่าหยังกินนี่ ว่าหยัง ว้า พุ่นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวปันสิขึ้นหมอลำซิ่ง <laughs> ซิ่ง เด้อดังเด้อ เด้อดังเด้อเลยนี่นะ <laughs> ตึงๆ เลยนี่ เนาะ ถ้าเป็นงานบุญงานศีลก็สิประมาณนี้เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย หาหมู่หาคู่เตรียมสิแซวแล้ว ยาม <laughs> แดงๆ ตัวหากันสิแซว
ขี่รถไถเนาะ ตะกี้เนาะ
แม่น
มันยังเกี่ยวเข้านะ
รถ <laughs> เกี่ยวไผเกี่ยวมันนะบ่ นี่คือเลิกไผเลิกมัน สาดบ่มีเลย
มันธรรมดาเนาะ
มีแต่สีกล้องนั่นแหละ
บัดยามเกี่ยวข้าวโดนโทรหาไผกันตึ๊ดตึ๊ด
สมัยเยอะ
เขาบอกมาอย่างนั้น มาเกี่ยวข้าวช่วยแน่ โอ้ย สัญญาณบ่มี
บ่ โทรมาเกี่ยวข้าวช่วยแน่ โอ้ย หน้ากันก็เกี่ยวคือกันว่าติ
ไปไปขึ้นเบิ่ง
ใช้ขึ้นเบิ่งดู จับเบิ่งดู คันนี้อาจจะได้สี่
แม่แซ่บ
คันนี้ก็เต็มบ่เฮ้ย ทางใน
ทางหน้าได้ไปขึ้นนะ
เต็มบ่ได้
ฮะ
มีคนบ่
แล้ว สี่ห้าคนบ่
มีใครอ่ะ
ไปเบิ่ง
มีใครนะ
ข้างหลังแหละ
บ่ ทางหน้าเลย
เต็มบ่ได้
เอา มีใครแน่
ไป ไปเบิ่ง เบิ่งเอา เบิ่งกันเลย ไผเป็นตุ๊กตาหน้ารถนะ โอ้ย พี่น่ะ ข้างหลังก็ยังมีอีกเลย มันสิมาเต็มแต่ข้างในเด้อ พี่นามีช่อนกันไปสิต้องปรับใหม่เด้อนี่เด้อทั้งผู้บ่าวผู้แพ้วนี่ <laughs> สบายดีเด้อทั้งผู้บ่าวนี่
หลายเทื่อได้สบายดี
บ่ทั้งพี่ทั้งหน้าพี่นะ <laughs> เออคอยไปคอยมาเด้อรถหลายทำได้มานี่
เป็นอย่างมากมันเลือดร้อนครับพี่ได้สิบ่
โอเคเพื่อนพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหลังจากที่สาวๆเพิ่นพากันแต่งตัวสวยๆ มาหอดงานมาเที่ยวงานเนี่ยเนาะ คนก็หลายแน่นแอดเลยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ4 ทุ่มคนก็กำลังเริ่มมาแล้วก็เริ่มเมื่อก็มีเนาะหลาย เข้ามานี่สิฮอดแน่เนาะ โมคู่ก็จักไปใส่บัตรพ่อแม่พี่น้องเลย น้องอยู่ดีก็มาเนาะแต่หัวเพิ่นเมื่อละบ่ตอนนี้เนาะ เบาเตียงยังบ่มาคนหลายซ้ำเนาะมาเจอคนหลายว้าวเจ้าโต แน่นเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ปล่อยกระทงกระเทงบ่ หาเงิน บ่ซื้อกระทงลอยบ่ ไอ้แก้ว เอามาลอยกระทงต้องลอยกระทงเลยบ่ ไปแล้วเฮ้ยไปแล้วเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ลอยลงไปแล้วคนน่ะ
ลองเลยนะ คิดกับนั่นเย็นอยู่นี่
30เลยคนหนึ่งนะ
โอ้รถชิ่งน่ะ30ได้สองคน
เอาแล้วแล้วเด้เฮ้ยไฟสานี่ เออ คือปุ้งปุ้งปุ้งปิ้งมานี่เอ้า ย่างกะแบบรับไปเลยบ่ <laughs> อู้ยสบาย ได้ชนะดีเลย บ่เห็น
คนหลาย
ลอยอังลองไปแล้ว